วายป๋าสั่งอะไรยังแหมรู้ใจจัง
การพนันเป็นสิ่งไม่ดีนะคะ ไม่ต้องเล่นตามนะลูกนะ เล่นมีได้มีเสียมีความเสี่ยง
สั่งที่หนูชอบแปะซะปลาช่อนตัวใหญ่ต้มยำน้ำใส
เป็นเกมที่ใช้สตังค์จริงเล่นนะลูก เพราะฉะนั้น
หนูชอบชอบ
มีวิจารณญาณในการรับชม
เชฟเบิลชั้นดีเชิญกระดอนแรมเซ่จัดให้ทีสิ่งที่หนูชอบ
ผู้ชมที่โลกสวยไม่ต้องดูปิดค่ะ
แต่มีสิ่งที่หนูอยากจะขอพ่อฟ้าต้องเสียตัว
ปิดค่ะ บอกให้ปิดไงคะ แม่ ดื้อจริง นี่อดทอ เด็กๆมาเริ่มกันเลยจ้า อยู่กับ gs แปดห้า gs แปดห้า นะคะ นะคะ เดินป่าเหรอ ไซอิ๋วเหรอ หัวเม่งเหรอ ใครขอเกมอะไรไปบ้างวะ ยกทรงและเกงลิง เกมแบบเก่าเก็บมาก <coughs> อยู่กับบิกินี่พาราไดซ์ มีคะแนนเข้ามา แปดพัน เกมนี้แม็กวินลงได้นะ เป็นเกมแรกที่เคยเห็นว่าแม็กวินของ PG ลงได้จริงๆ เอาลงเฉยไอสัตว์ แต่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 ทำมันลงเป็นเล็กๆว่ะ ก็เลยไม่เล่นใหญ่รัชดาลัยนะฮะ หนึ่งคือเป็นเกมที่ free game ลงยาก แต่มาเป็นเกมแรกๆ เกมเกมแรกเลยที่แม่เห็นว่าแม็กวินมันลง ก็คือว่าวายเต็มห้าแถว คูณห้าพันจาก bet แล้วหยุดเลย จ้ะ จ้ะ เคยเห็นจ่ายดีสุดก็ห้าสิบนะฮะ นั่นคือที่เห็นว่าดีสุดละ คือจำนวนต่อเท่ากันนะ แต่ถ้าถามว่าแม็กวินคูณห้าพันที่เห็น bet หนึ่งกับ bet ห้า ห้าสิบเห็นจ่ายดีสุดก็แสนหนึ่ง แต่เคยเห็นว่ามันจ่ายสองแสนไหมก็เคย แต่นั้น bet ใหญ่ไงสองร้อยต่อเท่ามันก็เลยไม่มาก แต่ห้าสิบจ่ายแสนกว่านะเคยเห็นแล้ว แต่ไม่เคยได้เองนะ กูได้แสนกว่าเหมือนกันแต่ bet สองร้อยอีเหี้ยจำนวนคูณเท่ามันก็เลยแบบ นะ เลยคัดเคสว่าห้าสิบดีกว่า โอระ <coughs> เฮ้ยรอบแรกมาลงมาล่อลวงตี หลังจากนั้นก็คือเห็นความมุ่งมั่นของเจ้าแล้ว ใช่ไหม ใช่ใช่ไหม ใช่สินะ รอบแรกลงมาตั๋วบักคักบักแน่ แล้วหลังจากนั้นก็คือ เดี๋ยวมึงรู้จักสมฐานะกระเทยไทยเลย หรือไม่ โอ้ย เจสแปดห้า ชัวร์แน่ ถอนได้แน่ เปิดมาห้าปีหกปีแล้วมั้ง เล่นกับมึงมานานแล้ว ไปร้านก็ถอนมาแล้ว เลยกล้าพูดว่ามั่นใจแต่แบบ ยามันแดกละเนาะอือหือ ยามึงแดกละเนาะ อือหือ ลง แต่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  แต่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  อือหือ มึงอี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 เซิร์ฟบอร์ดมึงลงมาทำเหี้ยอะไร bet สิบเองดึงห้าแถวให้มันรู้จักสมฐานะไปเลย จ้ะ ยามันบ่ดึงหล่ะเนาะ มันก็บอกมีตั๋วเลยเด้อืม ยามันไม่ดึงมันก็ไม่มีตัวมาให้ดึงจริงนะเว้ย เอามาอีกรอบที่สามมา แต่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 คะแนนเข้ามา แปดพัน นะฮะตอนนี้ยังมีกำไรอยู่สามร้อยอีเหี้ย เงียบ คือถ้าเป็นใหญ่มันไม่ดึงให้แบบห้าตัวหรอกเราเน้นยืนนานเน้นปวดขา เน้นเล็กสั้นดันปวด แต่เหี้ยนะอีสัตว์ ยามันไม่ให้ไม่ให้จริงๆนะอีเกมหานี่ จ้า สามรอบผ่านไป ไวเหมือนตอแหลแล้วยังไงคะ แต่ถ้าเกิดว่าสองรอบมาลงจ่อๆติดกันแบบนี้นี่ควรจะหนีได้แล้วนะ บอกเลยหลังจากนั้นคือ มรสุมชีวิตโอชินเลยล่ะกูบอก ไม่มีคำว่าลงอ่ะปั่นจนหีสวด แคมบิดแคมปิ้นก็ไม่มา โอ้ย เชื่อเถอะ เอา รอบที่เท่าไหร่รอบที่ห้าไหม ห้าหรือสี่ จำไม่ได้แล้วอีเหี้ยลงถี่เกิน ได้ดอกนี้ดอกเดียวแหละหลังจากนั้นก็คือเห็นความมุ่งมั่นของเจ้าแล้ว เอาได้อีกครับ ข้าจะช่วยเจ้าเองตี ก็ดึงให้มันครบห้าแถวไปซะจบห้าหมื่นแค่นั้น เรามาเล่นรอแม็กวินไง ซึ่งปกติคนเล่นเกมนะควรจะรู้ว่าเล่นเล็กๆยืนนานๆรอให้มัน max win ลง ซึ่งชาตินี้ทั้งชาติจะลงไหม แต่แม่เคยได้ max win แล้วหนึ่งครั้งได้เอง เกมคุณลุงตกเบ็ดที่ยำเก้าเก้าแปดนั่นแหละฮะเป็นเกียรติเป็นสีแก่วงตระกูลว่ากูได้ max win จาก PG แล้ว PG แม่ง max win ลงยากมาก มีไม่กี่เกมที่เห็นว่า max win ลง มีเกมนี้มีกำนันสาว ที่เห็นเห็นนะนะ แล้วก็ลุงตกเบ็ดได้เอง ซึ่งน่าจะเป็นคนแรกของประเทศนี้ด้วย เพราะอีเกมหานั้นไม่มีใครเล่น วันนั้นเมาขี้ตาโผล่เข้าไป เฮ้ยมึง ยังไงนี่ มึงก็ดึงห้าตัวให้คุณผู้ชม แปดหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านคนทั่วจักรวาลกาแล็กซี่ดู ช่องกูมีคนดูขนาดนั้นเหรอ ไม่มี เอาให้ครบร้อยให้ได้ก่อน วิวครบร้อยให้ได้ก่อนสูแต่มันจ่ายเกินร้อยเท่าไปแล้วนะ หลังจากนั้นเรารู้จักเลยล่ะ สมฐานะแม้ใน free game ไม่ดึงอย่างนี้เนาะสูเนาะ <coughs> ใน free game อีนักว่ายน้ำสักตัวยังหายาก แล้วยังไงก่อน แล้วยังไงเอ่ย แล้วยังไงคะ ไม่มีแล้วล่ะกูว่า มันดูแข็งขืนไปแล้วน่ะ หลังจากที่ free game ลงเมื่อกี้อ่ะ ได้ร้อยกว่าเท่าอ่ะ คือถ้ามันแตกร้อยเท่าต้องหนีนะ อันนี้คือฝืน ดูเงียบงันนะอีสัตว์ ดูเงียบงันนะอีเฮีย เรายังอยู่ในจุดคุ้มทุนแล้วก็ปั่นเล่นเย็นจิมไป ไม่น่าลงละ ถึงลงมาก็ไม่จ่ายอยู่ดีแล้วไม่ลงด้วยเฮียจัดจัดแต่มึงให้กำไรแค่นั้นไง ไม่ไม่สมตัวสมเบ็ดเหรอ ไม่สมทุน เดี๋ยวนี้เติมมาเยอะก็ไม่เล่นใหญ่แล้วนะ เบื่อ เพราะวันนี้มีกำไรแล้วไง ก็เลยแบบ นะ เอ็น บี ทำดีทำถึงมาก กูบอกเลยวันนี้ แล้วยังไงคะ เออ ค่อยๆต่อแดก เออเนาะ หลังจากที่มันแตกร้อยเท่า ก็คือพันสองเมื่อกี้แล้วเงียบเลย หลังจากนั้นคือซด ซึ่งมันเป็นปกตินะ สังเกต ถ้าแตกร้อยเท่าเมื่อไหร่ เมื่อนั้น หลังจากนั้นคือเห็นความมุ่งมั่นของเจ้าแล้วแดกอย่างเดียว เดินรถทางเดียวค่ะแดก สูบ ซด รู้ไหมรู้ แต่ก็ยังกดอยู่ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน แต่ไม่ให้แดกแน่นอนนะฮะ กลับไปอยู่ในจุดคุ้มทุกข์กูก็เลิกค่ะ อีสัตว์ ไม่มีนโยบายให้แดกอยู่แล้ว เอ๋ เลิก อีสัตว์